เรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่สำคัญทีเดียว เรามาฟังประวัติพระถังซัมจั๋งซ้ำเมื่อวานอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะ พระถังซัมจั๋งมีฉายาทางพระว่าเสวียนจ้าง เป็นพระภิกษุจีน ในสมัยราชวงศ์ถัง ถ้าเรียกอย่างถูกต้องก็คือ ถังสำจั๋งฮวบซือ คำว่าสำจั๋งแปลว่าพระไตรปิฎก ฮวบซือก็แปลว่าธรรมาจารย์ รวมแปลว่า พระธรรมาจารย์ผู้แปลพระไตรปิฎกในราชวงศ์ถัง เดิมพระถังสำจั๋งชื่ออี ท่านมีความเฉลียวฉลาด และคุณสมบัติที่แตกต่างจากเด็กรุ่นเดียวกัน เพราะศึกษาใฝ่หาธรรมะตั้งแต่ยังเยาว์วัย เมื่อท่านอายุ13 ปี ในขณะนั้น มีการคัดเลือกผู้จะทำการสอบเพื่อเป็นพระภิกษุ ซึ่งสมัยนั้นก่อนจะบวชเป็นพระภิกษุได้ ต้องมีคำสั่งจากฮ่องเต้ พระราชาต้องอนุญาต ให้เปิดการสอบ และผู้ที่ต้องการจะบวชต้องผ่านการสอบเท่านั้น จึงจะไปบวชได้ ขณะนั้นท่านมีอายุน้อยกว่าเกณฑ์ แค่13 ปี ท่านอยากจะบวช จึงได้แต่ยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องสมัคร เราคงนึกถึง ผู้มีบุญนะจ๊ะ ที่ศรีลังกาได้ ท่านคุณานันทะ ซึ่ง ทำให้พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ปักหลักมั่นคงมาในยามที่มีศึก ของศาสนาเกิดขึ้น จะลบเลือนพระพุทธศาสนาออกจาก เกาะศรีลังกา ท่าน บวชตั้งแต่เป็นสามเณรเหมือนกัน บวชวันนั้นก็เทศทั้งคืนเลย สว่างเลยถึงสว่าง มีคนมาฟังเทศมาก นี่เราจะเห็นได้ว่าผู้มีบุญที่จะมา พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านจะบวชกันตั้งแต่เป็นสามเณรเลยเห็นไหมจ๊ะ ตั้งแต่เป็นสามเณรเลย ในเมืองจีนนี่ พระถังซัมจั๋ง บวชตั้งแต่เป็นสามเณร ศรีลังกาก็ท่านคุณานันทะ พระถังซัมจั๋งขณะนั้นท่านมีอายุน้อยกว่าเกณฑ์ จึงได้แต่ยืนอยู่หน้าประตูห้องสมัคร ตอนนั้นหัวหน้าผู้ดูแลการสอบเห็น เด็กมายืนอยู่ตรงนั้น จึงเข้าไปซักถามว่ามาทำอะไร ท่านตอบว่า ผมอยากบวช แต่อายุของผมยังไม่ครบ จึงสมัครสอบไม่ได้ หัวหน้า จึงถามว่า แล้วเธออยากบวชจะบวชนั่นน่ะเธอมีเหตุผลอะไร เพราะอะไรหรือ ท่านก็ตอบว่า อยากบวชเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และเผยแผ่พระธรรมให้เจริญรุ่งเรือง นี่คือคำพูดของ เด็กน้อยอายุ13 ปี ที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ รักพระพุทธศาสนาเลย ทั้งๆที่รู้ว่าบวชเข้าไปแล้วนี่ มันลำบากแต่ไม่คำนึงถึงเลย ไม่กังวลเลย บอกอย่างนี้หลายครั้ง จนกระทั่งหัวหน้าผู้ดูแลเห็นความตั้งใจจริงจึงอนุญาตให้สอบ เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งท่านก็สอบผ่าน ได้เป็นสามเณร อีก7 ปีต่อมาเนี่ย จึงได้อุปสมบทที่วัดต้าฉือ มณฑลเสฉวน ได้ฉายาวัดเสวียนจ้าง วัดต้าฉือนี่ตอนนี้ก็ มีท่าน ต้าเอินฝ่าซือ หรือท่านธรรมจารย์ต้าเอิน หลวงพ่อต้าเอิน ท่านเป็นเจ้าอาวาส นะจ๊ะ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ ก็มีประวัติย่อของท่านต้าเอิน ท่านธรรมจารย์ต้าเอินต้าเอินฝ่าซือ ท่านบวชเมื่อพุทธศักราช 2524 เป็นพระภิกษุ กี่ปีแล้วเนี่ย 25 พรรษา ได้จบการศึกษารุ่นแรกของวิทยาลัยสงฆ์ในปักกิ่ง เป็นรุ่นแรกของวิทยาลัยสงฆ์ ในปักกิ่งรุ่นหนึ่งทีเดียวนี่ บวชได้15 ปี 15 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2539 ได้เดินทางมาวัดพระธรรมกาย ครั้งแรก พร้อมกับหมู่คณะชาวจีนทั้งหมด 75 คน ซึ่งตั้งแต่นั้นมาท่านก็ เริ่มปฏิบัติธรรม โดยวางใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ในปีพุทธศักราช 2548 พรรษาที่ 24 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดต้าฉือ ซึ่งเราจะได้กล่าวต่อไปนะจ๊ะ ท่านตาเอิญมีความคิด อยากจะเผยแผ่ธรรมะไปสู่คนรุ่นใหม่ จึงได้เพิ่มเติมการปฏิบัติ ให้เพิ่มขึ้น จากทางปริยัติ คือแต่เดิมมีทางภาคทฤษฎีภาคปริยัติอย่างเดียวเนี่ย ท่านก็เพิ่มให้ มีการ ปฏิบัติด้วย ท่านได้ชวนลูกศิษย์มาบวชมานั่งสมาธิและร่วมงานบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกายเสมอ เหมือนเป็นวัดเสี่ยววัดพวกกัน นะจ๊ะ เหมือนวัดพี่วัดน้องกันไปอย่างนั้น พระครูแม่ใหญ่ก็กราบเรียนท่านทราบว่า ท่านตาเอิญฝ่าซือ ให้ถือว่าพระธรรมกายคือวัดของท่านกันแล้วกัน อย่าถือว่าท่านเป็นอาคันตุกะหรือแขกเลย อยากมาตอนไหนอย่างไรก็มาเถอะยินดีต้อนรับท่าน และก็คณะของท่าน ท่านก็มาเรื่อยๆเลย มาเป็นปกติ นี่ก็ประวัติโดยย่อของท่านนะจ๊ะ ท่านปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะให้ชาวจีนนี่ได้มาฝึกสมาธิ เพื่อสำหรับความสงบและความสุขจากการเข้าถึงธรรม ตอนนี้เนื่องจากเป็นวัดสื่อ วัดเสียวัดพวกกัน ท่านก็บอกนิมนต์เลย ถ้าวัดพระธรรมกายจะมาจัดการปฏิบัติธรรมที่วัดต้าฉือ ท่านบอกท่านเตรียมห้องปฏิบัติธรรมให้กับหมู่คณะ ของวัดพระธรรมกายเอาไว้ ว่าเอามาใช้ได้เลยมาทำงานศาสนาที่นั่นแหละ บอกท่านอนุญาตเต็มที่เลย นี่ก็ เป็น ความรักพระพุทธศาสนาของท่านที่มีหัวใจขยาย นะจ๊ะมีหัวใจที่ขยายทีเดียว หลวงพ่อตาเอิญนี่ท่านเป็นที่เคารพ บูชาของพุทธบริษัทสี่ ที่ มณฑลเสฉวนมากเลยนะจ๊ะ ท่าน ไม่ค่อยถือเนื้อถือตัว น่ารักน่าเคารพน่าเข้าใกล้ น่าฟังธรรมจากท่าน ระหว่างนี้พระภิกษุเสวียนจ้าง ได้พยายามศึกษาธรรมะจากหลายสำนัก แต่ก็พบว่ามีความแตกต่างกัน หลากหลาย และเมื่อตรวจสอบคัมภีร์ก็แตกต่างกันไปอีก ไม่อาจทราบว่าฝ่ายใดถูกต้อง ความแตกต่างมันเกิดขึ้นมากมายจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะเอาอันไหน เป็นหลักในการปฏิบัติ ความแตกต่างก็คือการแตกแยกนั่นแหละ ท่านเห็นความสำคัญตรงนี้จึงมีความตั้งใจอยากจะเดินทาง ไปศึกษายังถิ่นกำเนิดของพระพุทธศาสนาในอินเดีย แล้วก็อัญเชิญพระไตรปิฎกมาเป็นหลักฐานนี้ได้ ก็จะได้ เอาคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน นี่คือความตั้งใจของท่าน ท่านจึงได้ชวนเพื่อนพระ เดินทางไปอินเดียด้วยกัน แต่ขณะนั้นฮ่องเต้ไม่ทรงอนุญาตในเหตุผลทางการปกครอง ถ้าฮ่องเต้พระราชาอนุญาต จะได้เหตุผลอะไรกันแล้วแต่ก็แปลว่าไปไม่ได้ ถ้าไปตาย ไปแต่ตัวแต่หัวเอาไว้อย่างนี้ หรือไปแต่ดวงวิญญาณ แต่ท่านไป ท่านตัดสินใจเด็ดขาด เดินทางไปแต่เพียงผู้เดียว แม้เพื่อนภิกษุท่านจะทักท้วงว่ามันลำบากนะ ด่านแรกไอ้ลำบากระหว่างทางไม่กลัวหรอก กลัวด่านแรกก็ไม่ผ่านแล้ว หัวจะหลุดจากบ่าเนี่ย แต่ท่านก็ ไม่ได้สนใจบอกตั้งใจแล้ว ถ้าท่าน ไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะ ในเมื่อพุทธบริษัทสี่เนี่ย ยังไม่มีหลักยึดที่ถูกต้องสมบูรณ์ เราควรจะไปศึกษาว่าคำสอนดั้งเดิมนั้นมาเป็นอย่างไร เราก็จะได้นำมาถ่ายทอด ดีกว่าเรามาอยู่ปฏิบัติที่มันไม่ถูกต้องนะ ทีนี้การดำเนินชีวิตผิดพลาด มันอันตรายต่อชีวิต ที่จะทำให้เรา ปิดสวรรค์ไปอบายได้ เพราะนั้นดีที่สุด ตัดสินใจไป ตอนตัดสินใจนั้นท่านอายุได้26 ปีตรงกับพุทธศักราช 1172 ท่านเดินทางนะเดินด้วยเท้าเนี่ย ระหว่างทางต้องผ่านทะเลทราย ขึ้นเขา ลงห้วยผ่านทะเลทราย ผ่านไปตามที่ต่างๆท่านก็ถามก็ไปเรื่อยๆแหละ ก็จะมีชาวบ้านระหว่างทางก็บอก พาไปส่งอีกช่วงหนึ่ง และชาวบ้านก็บอกกับท่านว่าอย่าบอกใครนะ เพราะถ้ารู้ไปถึง ฮ่องเต้แล้วก็แปลว่าตาย สถานเดียว เพราะเหตุการณ์ตรงนี้มันยังไม่เรียบร้อย ท่านก็ไม่บอกใคร ก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นช่วงๆไป บางช่วงก็เดินบางช่วงก็มีพาหนะ อะไรต่างๆสลับกันไปเรื่อยๆบางช่วงก็ไม่มีน้ำฉัน จะเป็นลมสลบไปหลายครั้ง บ้างก็มีในบางช่วงก็เจอโจรผู้ร้ายระหว่างทาง อะไรอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็มาบันทึกเอาไว้ เพราะว่าท่านก็มีนิสัยเหมือนบรรพบุรุษที่ชอบบันทึกเรื่องราว และตรงนี้เป็นข้อมูลที่เขาเอามาแต่งเป็นวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋ว ว่าระหว่างทางนั้นเจออะไรมาบ้าง เพราะอย่าลืมตอนนั้นอิทธิพลในเส้นทางสายไหมเนี่ยมีอิทธิพลของกรีก แล้วก็โรมัน กรีกนี่ โรมัน มาทางนั้นเลยเนี่ย มาเส้นทางนั้น ก็มีหลากหลายวัฒนธรรมอะไรสารพัด ที่สุดท่านก็เดินทางมาถึงอินเดียจนได้ ก็เดินก็ไป สังเวชนียสถานกัน ที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานที่แสดงปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ตรงไปศึกษาธรรมกับพระอาจารย์ศีลภัทเถระ ที่มหาวิทยาลัยนาลันทา ได้ศึกษาอยู่5 ปี ทำให้ท่านเข้าใจภาษาสันสกฤตและหัวข้อธรรมะอย่างลึกซึ้ง นี่ แล้วเขาก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมานะจ๊ะว่า ในยุค ของ พระถังซัมจั๋งที่ประเทศอินเดียนั้นนะ ที่ ในยุคที่ท่านไปศึกษาที่มหาลัยนันทา อินเดียในยุคนั้นก็มี ศาสนาพราหมณ์กับศาสนาฮินดู พยายามจะกลืนพระพุทธศาสนา โดยเอาหลักธรรมทางพุทธศาสนาไปประยุกต์กับฮินดู เช่นเอาพระพุทธเจ้าไปเป็น ปางหนึ่งปางอวตารของพระนารายณ์ เป็นปางอวตารปางหนึ่ง ของพระนารายณ์ จากนารายณ์นารายณ์มาเป็นพระพุทธเจ้าอะไร นี่โมเมกันไปอย่างนั้น ค่อยๆกลืนไปโดยใช้ภาษาที่สละสลวยไพเราะทีเดียว คนพออ่านรุ่นหลังๆก็ ชักเคลิ้มเหมือนกัน มันเพลินดี เหมือนเราอ่านกำลังภายใน นึกว่าก๋วยเจ๋งมีจริงๆปรากฏก๋วยเจ๋งไม่มีมีแต่ก๋วยจั๊บ นี่มันเป็นอย่างนี้นะ มันขึ้นอยู่กับก๋วยอะไร นี่เอามาผสมกันพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งในอวตารของพระนารายณ์ คำสอนของพุทธกับพราหมณ์พุทธศาสนากับคัมภีร์ฮินดูจึงปะปนกันอยู่ ดังนั้นในช่วงมีมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลกคือมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งตอนนั้นมีคณาจารย์สอนธรรมะถึง 1,500 ท่าน
โอ้
นักศึกษาก็นับหมื่น
โอ้
มีทั้งชาวอินเดียแล้วก็ชาวต่างชาติ เช่นมีจีนมีทิเบตมีอินโดนีเซีย มีตุรกี ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ทั้งเถรวาทและมหายานเป็นนักศึกษาที่นั่นนะ ในเหมือนเมืองไทยเริ่มนะ มีคฤหัสถ์กับบรรพชิตไปเรียนรวมกัน เนื้อหาของพุทธศาสนาที่พระถังซัมจั๋งท่านได้ศึกษาเนี่ย แล้วแดนเชิญกลับมาจึงมีความเชื่อของพราหมณ์ฮินดู เจือปนมาก่อนหน้านั้นแล้ว ท่านก็หอบเอาคัมภีร์กลับมา นี่ก็เป็น เรื่องขยายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ ท่านก็ศึกษาจนกระทั่งแตกฉานในภาษาสันสกฤตและหัวข้อธรรมะอย่างลึกซึ้ง ต่อมาพระเจ้าศรีลาทิต ได้จัดงานชุมนุมศาสนา ก็ไม่เฉพาะชาวพุทธอย่างเดียวเอาทุกศาสนาเลย ก็มีผู้ร่วมงานเช่นเจ้าเมืองจาก18แคว้น ภิกษุสามเณร 3,000 มีพราหมณ์มีเดรัจฉีมีนิครนรวมอีก 2,000 ซึ่งทางนาลันทาก็ได้ส่งพระภิกษุไปร่วมงาน1,000 กว่ารูปในงานชุมนุมศาสนา เอาหลายๆศาสนิกมารวมกัน แล้วก็ มีการแสดงธรรม โต้วาทธรรมกัน ครั้งนั้นพระถังซัมจั๋งได้เป็นตัวแทนฝ่ายพระภิกษุได้แสดงธรรม เป็นภาษาสันสกฤต เรานึกถึงพระถังซัมจั๋ง บุคลิก ของชาวจีน เห็นไหมจ๊ะหลวงจีนองค์หนึ่งนั่ง ดวงตายาวเรียวอย่างนี้ แต่ผู้ฟังดวงตากลมโตกลมโตยาว จ้ะ ผู้ภาษาสันสกฤตเป็นพื้นแต่ของท่านไม่ใช่ จากจีนมาศึกษาภาษาสันสกฤต5 ปี จนแตกฉานเพราะท่านตั้งใจเรียน จะศึกษาเนื่องจากว่าความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกเก็บไว้ในภาษาสันสกฤต ท่านก็เลยทุ่มเทชีวิตจิตใจเรียนไป5 ปีก็แตกฉาน แสดงธรรมภาษาสันสกฤตได้ยาวถึง 1,600 สโลก 1,600 หัวข้อ พอแสดงจบก็มีการประกาศ ว่าให้คนเนี่ยมาโต้แย้งในสิ่งที่ท่านแสดงธรรมว่าไม่ถูกต้อง มีช่องโหว่ตรงไหน ประกาศรับสมัครทุกศาสนิก ทุกศาสนา ผ่านไป18 วันก็ประกาศทุกวันวันละหลายครั้งทีเดียว วันหนึ่งประกาศหลายครั้งอ้าวใครมา โต้แย้งคำสอน ที่พระถังซัมจั๋งแสดงธรรมมีบ้างไหม เนี่ยประกาศเป็นช่วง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 ไปเรื่อยๆผ่านไปถึง18 วันก็ไม่มีใครมาคัดค้าน ก็แปลว่าสิ่งที่ท่านแสดงธรรมนั้น งดงามเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย ถูกต้องแล้วก็ถูกใจ ของผู้ฟังทุกคน ก็เลยทำให้ชื่อเสียงท่านนี่ขจรกระจายไปทั่วอินเดีย พุทธศักราช 1186 พระถังซัมจั๋งก็ ตัดสินใจจะกลับจีนเพราะว่า รวบรวมพระไตรปิฎกที่เป็นภาษาสันสกฤตได้ในระดับหนึ่งแล้ว คิดว่าเพียงพอที่จะกลับไปแปล เป็นภาษาจีน โดยมีวัตถุประสงค์ว่า จะได้ ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน เลยตัดสินใจจะกลับ เสียก็เข้าเวลาพระเจ้าศรีลาทิต พระองค์ก็พยายามทัดทานบอกโอ้อย่าไปเลย ท่านเป็นธรรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ แสดงธรรมได้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย แต่พระคุณเจ้าไปแล้วโยมก็เหงาอะไรอย่างนี้ พุทธบริษัทสี่ก็จะเหงา ใครจะแสดงธรรมได้ไพเราะขนาดนี้ ก็พูดไปพยายามทัดทาน ในสุดก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันนิมนต์อยู่ก่อนเถิดพระคุณเจ้า จะสร้างวัดถวายท่าน100แห่ง ก็แปลว่าท่านไม่ต้องมาบอกบุญ นะจ๊ะ ไม่ต้องเทศนาหาเจ้าภาพ แต่ว่าพระราชารับเป็นเจ้าภาพเลย สร้างทีเดียว100รู้ว่าใหญ่วัดเดียวก็หืดขึ้น แม้เมื่อไหร่จะมีอย่างนี้มั้งเนาะ มาสัก100แห่ง แต่บารมีเรายังอ่อนกว่า พอทางสำจังท่านบารมีแก่ๆนี่พระราชาศรีลาทิตบอกเอาไป100วัดเลย พระถังซัมจั๋งก็ยืนยันว่าจะนำพระธรรมกลับไปเผยแผ่ที่จีน บอกยังไงเนี่ยอาตมาภาพต้องกลับไป เพราะที่ตั้งใจมาก็เพื่อจะมาเพื่อการเนี่ยมาศึกษาเสร็จ รวบรวมคัมภีร์ก็จะกลับไปเผยแผ่ ในสุดพระเจ้าศรีลาทิตเห็นความตั้งใจจริงของท่านจึงได้จัด ผู้คนช้างม้าลาล่อขนคัมภีร์พุทธรูปและของมีค่าไปส่งให้ด้วย มีเสบียงไปมีอะไรต่ออะไรไปกันด้วย มีพุทธรูป มีคัมภีร์ ท่านใช้เวลาเดินทางกลับจีนอีกประมาณ1 ปี โดยสรุปแล้วท่านได้ใช้เวลาเป็นเจ้าพระไตรปิฎกอินเดียถึง18 ปี ซึ่งเมื่อมาถึงเมืองจีน ฮ่องเต้ทราบข่าว ลืมไปเลย ว่าจะกุดหัวตอนที่ จะออกจากเมืองจีนตอนนั้น ห้ามไม่ให้ไปไหนเนี่ย ลืมไป กิตติศัพท์ของท่านล่วงหน้าไปแล้ว บัดนี้พระถังซัมจั๋งได้ศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระบรมศาสดา สำเร็จแล้ว กำลังหอบเอาคัมภีร์ มากลับมาเมืองจีน มีชื่อเสียงกระจรกระจายเทศนานี่ไม่มีใครโต้แย้งได้ ประกาศหาผู้โต้แย้ง18 วันยังไม่มีใครเลย ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือชาวไม่พุทธก็ตามเนี่ย เพราะฉะนั้นในฐานะท่านเป็นพระราชาเป็นฮ่องเต้ปลื้มสิ ปลื้มกันมารับด้วยตัวเองเลย ในมนต์ในท่านเทศท่านก็เทศให้ฟังเทศครูวิทยาได้ไปอ่าน เป็นสมุดที่เขียนท่านเทศ พระราชากับ เสนาบดีอำมาตย์ทั้งหลายนี่ฟัง ซาบซึ้งหมด พุทธบริษัทสี่มาฟัง แต่พระราชาคิดอย่างเดียวโอ้องค์นี้เก่ง นี่แต่ละ มาอยู่รับราชการนี่ก็ คงจะดีเหมือนกัน ว่าพอเสร็จ เทศนาเสร็จก็ไปนิมนต์เลย คุณเจ้า ลาสิกขาเธอ มาอยู่กับโยม เดี๋ยวโยมจะแต่งตั้งให้ อย่างนี้อย่างนี้ ท่านก็ปฏิเสธนะ ปฏิเสธอย่างอ่อนน้อมนอบน้อม ว่าตั้งใจบวชมาเพื่อการนี้ มาสืบทอดอายุพระศาสนา ไปที่อินเดีย แหล่งกำเนิดพุทธศาสนา ก็เพื่อที่จะนำคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กลับมา แผ่นดินจีน พอเห็นการปฏิบัติที่แตกต่าง กันของชาวพุทธแล้ว มันเป็นสัญลักษณ์แห่งการแตกแยก และก็เป็นหนทางอันตรายในการดำเนินชีวิต เพราะนั้นอยากจะรับใช้ สนองพระคุณท่าน ด้วยการเป็นสมณะ แทนการออกไปรับราชการ ถือว่าเป็นข้าราชการในพระองค์ คนหนึ่งแต่ว่าในเพศสมณะ ทำให้ฮ่องเต้ศรัทธาสิ จะสนองพระเดชพระคุณท่าน ด้วยการอยู่ในเพศสมณะ ไม่ใช่จบสิไปโยก้าวลาสิกขา นี่ ขนาดเป็นนาคหลวงยังลาเลย ไม่ มันน่าส่งไปฮ่องเต้กุดหัวเลย พระถังซัมจั๋งได้เป็นหัวหน้าในการแปลพระไตรปิฎกจากสันสกฤตเป็นภาษาจีน โดยฝึกทีมงานขึ้นมาแล้วก็ท่านเป็นหัวหน้าทีมนะจ๊ะ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาเกือบ20 ปี ปัจจุบันประวัติคุณธรรมและความมีปัญญาความเพียรของพระถังซัมจั๋ง ได้ถูกจารึกไว้ว่าเป็นผู้อัญเชิญพระไตรปิฎกมาสู่จีนในสมัยราชวงศ์ถัง ที่นี่มันมีอะไรล่ะ สิ่งที่ผสมกันอยู่ในนั้นติดเข้ามาในคัมภีร์ด้วย แล้วมันแยกไม่ออก คือมันมี แนวคิดทางเทวนิยม คือความเชื่อเรื่องเทพเจ้าเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่ มันติดมาด้วย ซึ่ง ภิกษุยุคหลังพระถังซัมจั๋งได้นำคัมภีร์นิกายมันตรยาน ซึ่งมีกำเนิดในอินเดียเข้ามาอีก ซึ่งนิกายนี้เกิดขึ้นจากความเชื่อเรื่องพิธีกรรมและอาถรรพ์เวทของพราหมณ์ เข้ามารวมกับพระพุทธศาสนา แล้วก็สร้างพระเจ้าพระองค์ใหม่ขึ้นมาแทนศากยมุนีผู้เจ้า สร้างพระเจ้าขึ้นมาอีกพระองค์หนึ่ง โดยไม่ต้องไปสร้างบารมีเลย สร้างขึ้นมาเลย แต่งตั้งขึ้น ชื่อว่าพระไวโรจนะพุทธเจ้า เนี่ย สร้างขึ้นมา โดยไม่ต้องสร้างบารมีแต่มนุษย์สร้างขึ้น โดยอิทธิพลของพราหมณ์ที่ปนกันมาอยู่ กับความเชื่อเทวนิยม แต่จะอธิบายพระองค์เป็นผู้ปกครองดูแลสรรพสิ่งคล้ายกับความเชื่อของพราหมณ์ เห็นไหมจ๊ะ ในเรื่องพราหมณ์มัน ตมันที่จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคือพรหมเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ของสรรพสิ่งทั้งหลายนี่มันมาผสมกันแหละ นี่ก็เป็นสิ่งที่แถมติดมา ซึ่ง ในยุคนี้ก็จะต้องค่อยๆศึกษา เรียนรู้ ว่าอะไรที่มันของแท้อะไรที่มันไม่ใช่ เพื่อจะได้ แยกออกจากกันแล้วเราจะได้ปฏิบัติ ในคำสอนเดียวกัน ก่อนท่านมาเกิดท่านมาจากไหนนะ พระถังซัมจั๋ง แล้วท่านทำงานศาสนาอย่างนี้นี่ มรณภาพไปแล้วเนี่ย ท่านไปอยู่ที่ไหนนะ ครูไม่ใหญ่ก็อยากรู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ เรามาศึกษาเรื่อง ชื่อของพระภิกษุจีน เมื่อออกบวชแล้วเนี่ยจะใช้แส้เหมือนกันหมดทุกรูปนะ พระภิกษุ ทุกรูปในแผ่นดินจีนเนี่ย บวชแล้วจะใช้แส้เดียวกัน ทุกรูปเลย คือคำว่าซื่อ ซึ่งมาจากคำว่า ซื่อเจียเหมาหนีฝอ ซื่อเจียเหมาหนีฝอแปลว่าศากยมุนี เป็นการบ่งบอกว่า คนจีนหรือผู้ที่ใช้แส้นี้ เป็นลูกของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ซื่อ นะจ๊ะ เมื่อออกบวชแล้วจะไม่คงชื่อนามสกุลเดิม เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าได้เป็นผู้ออกจากเรือนแล้ว เหมือน มะม่วงลืมต้นแล้ว ลืมต้นมะม่วงแล้วจะไม่หลงเหลืออะไรไว้ให้ต้องจดจำอีกเลยแม้กระทั่งชื่อเดิม คือลืมอดีตไปหมดเลย ทีนี้เรามาเป็นลูกของพระเจ้า โดยมีคำว่าซื่อ ซื่อเจียโหมหนีฝอน มีคำว่าซื่ออยู่ข้างหน้า วิธีการดูว่าเป็นศิษย์ของใครก็จะใช้ตั้งชื่อสองตัว หลังให้คล้ายๆกัน เพื่อเป็นการยกย่องพระอุปัชฌาย์ ไอ้ซื่อนี่เขาอยู่ข้างหน้าข้างหลังแล้วเนี่ย ข้างหน้ามั้ง เดี๋ยวผู้ประสานงานก็กิ้งคล้างมาก็แล้วกัน วิธีการดูว่าเป็นศิษย์ของใครก็จะใช้ตั้งชื่อสองตัวหลัง ให้คล้ายๆกันเพื่อเป็นการยกย่องพระอุปัชฌาย์ นักบวชจีนหลายรูปก่อนบวชมีการศึกษาทางโลกมาสูงนะ ปริญญาตรีโทเอก แต่ภายหลังบวชแล้วจะไม่นำวุฒิการศึกษาทางโลกมาคุย เพื่อเชิดชูตัวเองยกย่องตัวเอง โดยมีเหตุผลว่าเมื่อบวชแล้ว ก็ไม่ต้องไปเกี่ยวกับวุฒิทางโลกอีก ลืมมันไปเสียเถิด นี่ไหมจ๊ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องศึกษากันเอาไว้นะจ๊ะ